ถืออยู่ไหนนะอยู่กระเป๋าเสื้อ
อ่า วิดีโอยาวๆ
กำแพงเมืองจีนนะคะ
ขอสัก สี่นาทีพอคลิปนี้
กำแพงเมืองจีน
อ่า
อันนี้เราอยู่ที่ ป้อมปราการที่ 好，谢谢谢谢，嗯，可以可以。还有一张 สวยมากเลยอะ ดูภูเขาดิ
เขาขึ้นไปสร้างได้ไงวะ
เขาขยัน
เขาขึ้นไปสร้างมาเท่าไหร่เราแม่งเดินทำไมเนี่ย
ลงมา
อันนี้คือ ที่พักกินข้าว
พ่อค่ะเขาภูเขาจะดูเมืองเหนืออยู่นี่ไหม
อ่า ดูวิวข้างนอกสิ โอ้ เจอนายนายแบบถ่ายรูปอยู่หนึ่งคน โอ้ เป็นยังไงบ้างลูกพี่
ตรงนี้
สุดจัด เฮ้ย สวยอยู่นะ
มัน มันภาพมันไม่เห็นมันมัน
มันมืดย้อนแสง
ขาวหมด ขาวหมด
ย้อนแสง ย้อนแสง
ถ้าตรงนี้เนี่ยอ๋อ
นี่คือจุดพักรถ
โอ้ตรงนี้ก็ต้องเดินลงอีกอะ
เดี๋ยวตอนนี้ต้องให้คนแข็งแรงเด้ออุ้มอุ้มเดเมียนเพราะมันลงบันได
ใช่นี่ อ่า เดี๋ยวป้อมนี้กำลังจะเดินลงไปแล้ว ไปกันต่อ ป้อมสิบสี่เหรอ แต่ว่าบันไดโคตรชันเลย ชันเลย เราไม่เดินมาตัวเปล่าแล้วครับ เราเอารถเข็นเด็กน้อยมาด้วยหนึ่งหนึ่งอัน เดี๋ยวเรื่องชันมาก
后面字看不见，没事。嗯，就我好像在看。
ถ้าพลาดมาไม่ได้ลงไปเก็บแค่ตรงนั้นนะ มันลงชันลง โอ้ ไม่ไง ความอลังการครับ นี่ step my your step โอ้โห ไม่ไม่ไม่เรียบนะเนี่ย อันนี้ก็เป็น step เหมือนเดิมเนี่ย เขาก็มาสร้างกันได้เนาะ
啊，不去了。
थोड़ी टी शर्ट नीचे सीधी
这个瓶子哎，我这个。
นี่คือป้อมด้านหลังป้อมที่เรามาเมื่อกี้ พยายามจะมองให้เห็น ไม่เห็นนะ มาแล้ว มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวระวังนะ สูงสูง
不在你长城家的。
พบดาราหนึ่งคนเป็นไงบ้าง
มาตรงนี้หายเหนื่อยแล้ว ตรงนั้นเหนื่อย ร้อน
วิวเป็นยังไงวิว ดูวิวนะครับ
วิวมันก็สวย ตอนนี้มาตอนนี้มันก็จะเป็นสีดำๆน้ำตาลมันไม่มีใบไม้
นี่จะเป็นเมืองอยู่ด้านล่างหนึ่งเมือง วิถีชีวิตผู้ลมแรงมากข้างบน ดูหลังเขาอายุ
เดี๋ยวเวลาเราขึ้นนะเราขึ้นตรงนี้นะเบิร์ต
ครับ
เนี่ยร่องนี้มันไม่ชัน
โอเคดิว
หรือปู่จะขึ้นไปสุดยอดนู่น
โอ้ไปไป
ขึ้นง่ายกับภูกระดึงอยู่เด้
ขึ้นง่ายอยู่
ขึ้นไป
เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างกำแพงเมืองจีน
มันสุดยอดเลย สุดเยี่ยม
จะสุดยอดได้ไงไหนบอกไม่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 ไป
ก็ไม่ไปแต่ว่าเห็นแล้วเห็นแล้วเยี่ยมจริง
เยี่ยม
ร้อยกิโลเมตรใช่ไหมกำแพงเมืองจีนยาวเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกันอากาศเดินที่สุดเลยเหรอ
ที่หนักกว่าจริง
จะดังโป๊กอยู่
คืออะไรนะ
หัวทิ่ม
หัวทิ่มกำแพงเมืองจีนเขาแตกปะวะ หินหัก
ใส่ดิอ่ะใส่นี่
หินหักอะไรหัวมันจะแตก
จะให้รู้ว่า จะให้รู้ว่าแข็งจริงซนหลาย ดูหน้าเด็กซน หัวโขกกำแพง
กำแพงอะไรขบพื้นเนี่ยดูดิ ปูดเลย
เฮ้ย ธรรมดานิดหน่อย ไปดูไอ้ฟุกอะเนี่ยพูดอย่างนี้เลย วันนั้นใครอยู่
เอามือคืน
ปู่อยู่ป่ะ หรือตาอยู่อะ ไม่เป็นไรดอกอย่าไปจับมัน
ไป
นิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยไอ้นิด
จะได้รู้ว่ามาถึง จะได้มีเรื่องเล่า โอ้ย กูไปโขกมาแล้วเนี่ยกำแพงเมืองจีนเนี่ย ไปหัวไปโขกมาแล้ว
เอานี่ไหมล่ะเอาใส่
ใส่นี่ไหมล่ะ
อ่ะ ใส่เข้า เก็บภาพบรรยากาศโดยรอบ นู่น มันไปถึงนู่นเลยนะเนี่ย อืม ไปถึงนู่น แล้วก็ตืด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 ขึ้นไปข้างบนนู่น อืมทำได้ไงวะ สุดยอด
เอาเดเมียนหันข้างหน้าเนาะ
มาถึงนี่ไม่เอา ไม่เอาสักท่อนแล้ว ตูดเดมี่มันใหญ่กว่านี่แหละ